ยี่สิบบาทเนี่ยหมูปัง
โอ้ หูพังยี่สิบบาทอุ้ยสีสันสวยมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ หรือจะเป็นที่ใส่ซอสอย่างเงี้ยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะ จ้ะที่ใส่ซอสแบบนี้ก็มีเนาะ นี่เลยจ้ะ โอ้แบบสาม สาม สามหัวใช่ไหมเขาเรียกอะไรก็มีเหมือนกันค่ะ กระตงกระติกก็มีนะ กระติกก็มีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนอันนี้เป็นร้านใหม่ของพี่ยานะคะจะเป็นร้านดีจังทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปแนะนำพี่เขานิดนึงค่ะว่าเอ่อมาขายที่นี่ได้ไงพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้พี่แนะนำนิดนึงค่ะพี่มาขายกับพี่ยาได้ไงคะ
อ๋อก็คือว่าเป็นเอกไงเป็นเอก Channel เขาไปถ่ายที่ผมที่โกดังผมขายยี่สิบบาทของดีราคาถูกก็เลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
รู้จักกันแล้วพอ อีกคนนึงคุณผ้ากุ้งเขาก็มาขายหมูปิ้งที่นี่เรารู้จักกันแล้วก็เลยพี่เวทมาที่นี่สิพี่ยาอยากได้สินค้ายี่สิบบาทพลาสติกอยู่ก็เลย
อ๋อ ค่ะ
ได้มาที่นี่เดี๋ยวพาชม
ได้ค่ะพี่
ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับนี่
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูขอตั้งแต่แรกเลยค่ะพี่ค่ะ
ก็จะเป็นยี่สิบบาทล้วนๆเลยทุกอย่างในร้านนี้ยี่สิบบาทหมดไม้แขวนเสื้อเอ้ยนี่
ค่ะพี่ ค่ะ
นี่เบาะรองนั่งนะครับ
อืม
ยี่สิบบาทแล้วก็มาด้านนี้ก็เป็น
ค่ะ
พวกพลาสติกต่างๆอ่า
พวกพลาสติกนะเท่ากันหมดเลยนะคะพี่
ทุกชิ้นทุกอย่างยี่สิบบาทหมดครับ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวแอดแพนด้านซ้ายด้านขวานะเพื่อน
ด้านนี้ อ่าไล่มาอันนี้เป็นไม้แขวนเสื้อ
ค่ะ
อ่ายี่สิบบาทเป็นไม้แขวนเสื้อเหล็กอย่างหนาอย่างดีเนี่ยราคาจากป้ายสามเก้าเราขายยี่สิบบาท
อื ม โอ้นี่นะเพื่อนสามเก้าค่ะ
อ่า แล้วก็มีของใช้ในบ้านพรมเช็ดเท้า
ค่ะมีพรมเช็ดเท้าด้วยค่ะ
แล้วก็มี
นี่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นของใช้เบ็ดเตล็ดในบ้านต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็นี่เครื่องครัว
อ๋อ
ก็จะมีเตาหลิว
ค่ะ
ทัพพีอ่าแล้วก็
อ๋อ
ช้อนอ่าต่างๆ
โอ้ช้อนเยอะมากเลยค่ะพี่
อ่า
กิโลคะเนี่ย <laughs> ค่ะ
ก็ขายขายปลีกยี่สิบบาทขายส่งก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทเป็นโหลก็ซื้อได้นะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าพลาสติกไล่มา
ขอแพน เดี๋ยวไล่แพนทางนี้นิดนึงนะคะ
มีหลากหลายทุกแบบ
นี่เลยจะโอ้ที่วางแก้วที่วาง
อ่าครับยี่สิบบาท
แก้วก็มีใช่ไหมคะพี่นี่เนาะ เดี๋ยวแอดไล่ดูให้เรื่อยๆนะคะเพื่อน
ครับ
นี่เลยจ้ะ
เชิญเลยครับน่าไล่ดูได้เลย
ค่ะ พี่ค่ะปกติเอ่อของพี่นี่คือมีแฟรนไชส์หรือว่า
ครับเป็นแฟรนไชส์ด้วยดีจังทุกอย่างยี่สิบบาท
เอ่อจะต้องยังไงบ้างคะพี่
นะครับ ติดต่อมาได้เลยใครอยากจะเปิดร้านเราขายสินค้าราคาส่งอุปกรณ์ราคาส่งให้จัดการร้านให้มีบาร์โค้ดมีอะไรแล้วก็
ค่ะ
ใครที่อยากจะซื้อของไปขายก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
อ๋อก็ติดต่อได้เลยนะคะ
ครับ
โอ
ไล่ดูสินค้า
เคค่ะพี่เดี๋ยวให้พี่เขาพาเดินนะเดี๋ยวแอดมาเก็บให้อีกทีนะเพื่อนให้พี่เขาแนะนำว่าแบบอะไรเด็ดๆบ้างนะ
อ่า นี่อย่างกล่องนี้ได้สองกล่องเลยยี่สิบบาท้
โอ
อ่า
ถูกมากเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนนั่นนะ
ใช่ อ่าก็นี่ก็เป็น
นี่นะอันนี้พี่ก็ก็ทยอยเดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับของเด็กของเล่น
ค่ะ
เนี่ยดูสิชิ้นละยี่สิบบาททั้งนั้นเลย
โอ้ย นี่เลยจ้ะ นี่เลยค่ะนะคะเพื่อน
อ่าไล่ดูเลยครับ
ได้หมดเลยนะแล้วก็ชำระเงินที่นี่ได้เลย นะคะพี่
ชำระเงินได้เลยครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับยี่สิบบาทเนี่ยหูฟัง
โอ้ หูฟังยี่สิบบาทอุ้ยสีสันสวยมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแอด พาเรื่อยๆนะว่ามันแบบมีอะไรไปช้าๆนะเพื่อน เผื่อวันเสาร์อาทิตย์นี้เพื่อนๆมาเนาะ
ฮัลโหล
นี่เลยจ้ะ
เดี๋ยวนะโอ้ ถุงน่ะเป็นที่ต้องการมากเลยถุงก็แก๊ป
นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็อันนี้ก็มีนะเพื่อนกำลังจัดอยู่เลยนะพรุ่งนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อน ยี่สิบบาท เดี๋ยวแอดพาเดิน ช้าๆนะเพื่อนซ้ำๆหมายถึงว่าเผื่อบางครั้งเมื่อกี้ดูไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้ ดูนิดนึงว่ามีอะไรบ้างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะอันนี้หูฟังที่พี่เขาบอกยี่สิบบาทเนี่ยจ้ะ เนาะ โอ้ตะเกียบก็มีนะเพื่อนเดี๋ยวอาให้ดูนี่ค่ะตะเกียบ เป็นตะเกียบเหล็กเลยนะสแตนเลสใช่ไหม ใช่ค่ะ กลองก็มีนะ เป็นตวง อย่างนี้ก็มีนะคะ นะเพื่อน นี่จ้ะ ตะเกียบ ตะแกรงนะคะ โอ้ เพื่อนนี้ยี่สิบบาท จานสเตนเลสนะเพื่อนนี่เลยจ้ะ นี่นะคะ โหจานแบบนี้ก็มีเพื่อนโห ยี่สิบบาท นี่จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเต็มกว่านี้จ้ะเพื่อนตอนนี้แอดมาถ่ายตอนที่น้องเขากำลังจัดจัดของอยู่เนาะ จ้ะ อืม โอ้ เป็นพวกผงซักฟอกพวกโอ้ แชมพูน้องหมาก็มีค่ะเนาะ แล้วก็เป็นพวก น้ำยาถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนมีเยอะแยะไปหมดเลย ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดอาจจะขอเข้ามาถ่ายให้เพื่อนดูอีกทีเนาะหลังร้านเสร็จ เดี๋ยวแอดหมุนนิดนึงนะคะ มาจ้ะ มาโซนนี้เนาะ นี่เลยจ้ะ นี่นะเพื่อนๆ ก็ มาเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้ นี่เลยจ้ะ อุ้ยกระปุกก็มีนะเพื่อน สีชมพูนะนี่ กระปุกนี้ก็มีนะคะยี่สิบบาท ค่ะ กระปุกเล็กๆก็มีนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็มีนะคะ
ไม่ใช่อันนั้น
แก้วเนาะ
ดาวินชี
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
จำได้ไหม
นี่นะ แก้วน้ำก็มีนะเพื่อน นี่ แก้วน้ำ จ้ะ พ็อกซี่ก็มีนะฉีด หรือจะเป็นที่ใส่ซอสอย่างเงี้ยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะ จ้ะที่ใส่ซอสแบบนี้ก็มีเนาะ นี่เลยจ้ะ โอ้แบบสาม สาม สามหัวใช่ไหมเขาเรียกอะไรก็มีเหมือนกันค่ะ กระตงกระติกก็มีนะ กระติกก็มีนะคะ นี่เลยจ้ะเดี๋ยวเราไปต่อนะ นี่ก็จะมีเป็นดอกมงดอกไม้นะยังจัดไม่เสร็จนะเพื่อน พรุ่งนี้น่าจะเรียบร้อยค่ะแล้วก็ อย่างที่พี่เขาแนะนำเมื่อกี้ที่เป็น กระปุกสองอันเนาะ คุ้มมากเลยค่ะ โอ้มันแบบนี้ก็มีกระปุกเล็กๆเพื่อนๆนี่โอ้สี่อัน ยี่สิบบาทถูกมาก จ้ะใครอยากได้สีสีหรือสีขาวก็มีนะนี่ก็แก้วโอ้ยแก้วไวน์ก็มีจ้า นี่เลย นี่เลยค่ะ นี่นะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆพรุ่งนี้มาอุดหนุนกันได้นะคะร้านเปิดพรุ่งนี้แล้วค่ะ